สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมรักออนไลน์ทั้งหลายนะครับ ผู้เฒ่าสูงวัย รักสาวส่ำน้อยนะครับนะ คลิปนี้ก็ อยากบอกว่าอย่าโอนอย่างเดียวนะครับ ให้เขาไปฮอดไปถึงคือเก่านะครับเนาะ วิดีโอคอลก็ให้วิดีโอคอลแบบเห็นหน้าครับ เพราะว่าสาวบางคนเขาก็บอกแล้ว มันบ่ตรงปกหนุ่มไทยเฮาครับ แต่ว่าสาวลาวตรงปกแน่นอน เพราะว่าเขา สัมภาษณ์กันออกสื่อนะครับเนาะ มันจึงมีปัญหาในการบ่สมหวังนะครับ เห็นบ่ หนุ่มไทยคนหนึ่งกับสาวไทยนะครับ นัดเจอกัน สาวไทยบ่ตรงปกอ้วนรุ่นแม่นะครับ หนุ่มกับรุ่นลูกจีบกันทางออนไลน์ก็ ตั้งโซเชียลก็แชร์กันว่อนอยู่ครับ มันบ่ตรงปกนะครับนะ หนุ่มคนนั้นก็ส่งเสียมาตลอด อ่าเลยผิดหวังนะครับ นัดเจอกัน เพราะฉะนั้นให้วิดีโอคอลหากันนะครับ สำหรับสาวลาวกับหนุ่มไทยนะครับ เพราะว่าอยู่ต่างประเทศ บางคนก็อยู่ประเทศนอกนะครับเนาะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือ อ่าการพูดจาก็จะไปลงคารมนะครับโอนหลาย ก็โอนน้อยๆนะครับเนาะเพราะว่าเขาอาจจะขอค่าเน็ตค่า ซื้อกินซื้ออยู่ลูกบ่สบายแม่บ่สบายนะครับ แล้วก็หนุ่มต่างประเทศก็อยากเตือนนิดนึงนะครับแต่ไผได้มาแวะเห็นคลิปนี้นะครับ ถึงท่านจะมาหาเขาได้ชั่วคราวลางานมาสิบกว่ามื้อ ก็กลับไปทำงานอยู่ต่างประเทศ เทื่อที่เบิดสัญญาท่านก็ส่งเงินมาแบบ ทุกเดือนทุกเดือนก็ ก็สมหวังแน่บ่สมหวังแน่ก็ส่วนหลายก็สิบ่สมหวังนะครับนะ เขาก็สิมีแฟนอยู่ ทางบ้านแล้วก็มีอีกคนคุยหลายคนนะครับ นะท่านก็สิเสียใจนะครับนะ ผมแนะนำให้เลยจากการทำคลิปหนุ่มต่างประเทศจีบสาวลาว ท่านจงบินมาขออย่างเดียวครับ ถ้าบินมามาเบิ่งใจกันมามอบโทรศัพท์ มามอบเงินมอบดอกไม้ผ่านแอดยูทูบต่างๆนี่ ปัดดากร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับนะ บ่สมหวัง ท่านคิดว่าท่านสมหวังแล้ว ท่านเขามาเอาเงินเอาทองเอาโทรศัพท์มาฝาก ผ่านแอด มานั่งเว้ากับ สาวมื้อหนึ่งกับบินกลับจังซี่นะ มันบ่แม่นสมหวังเด้ครับ ซ้ำให้ท่านมามั่นใจว่าเออสาวคนนี้จะคบกับท่านและท่านโอนเงินให้ทุกเดือนนะครับ ผลสุดท้ายเวลาแต่งดองเวลาที่เขามาแต่งงาน เขาบ่เอาเลย เห็นหลายๆคลิปแล้วย้อนไปเบิ่งคลิปยูทูบเบอร์คนหนึ่งก็ได้ครับ เพิ่นเปลี่ยนใจมาเป็นสายบุญแล้วตอนนี้ นะครับหนุ่มต่างประเทศส่งเฮ็ดเฮือนให้จนแล้ว ซื้อตู้เย็นซื้อเครื่องของเขาเฮือนเบิด อ่าพอเบิดสัญญาสามปีกลับมาที่แต่งกับเขาส่งเงินมาเกือบแสนทั้งสร้างบ้าน สาวเว้าซ้ำนะครับนะ อ่านี่แหละครับ เคยบินมานั่งเว้าคือกันนี่ละ ตกลงปลงใจว่าสิแต่งกันนี่ละ อ่าแอดก็เป็นพยานนี่ละนะครับนะ เพราะฉะนั้นมันมีหลายเหตุการณ์นะครับ อีกเหตุการณ์หนึ่งก็ บางคนว่าเอ้ยอย่าไปจีบสาวในไทยใช่ในลาวจีบสาวในไทยดีกว่าบ่อึด บ่ว่าสาวใส่ไล่บ่ว่าสาว สำน้อยบ่ว่าสาวไม่ห่าง ผมยกตัวอย่างให้ก็ได้ครับนักบินนะครับเห็นข่าวว่านบ่ครับนักบินนักบินทบาทนะครับ สื่อใส่ไล่เป็นใดครับเด็กน้อยสิบสามนั่น คุกหัวโตนะครับนะ ผ้าเหลืองปิววันแล่นน้ำหนีขึ้นรถกับบ่ท่าน เห็นคลิปอยู่ตัวครับคลิปนักบินทบาทเนี่ย พระนี่ละสายเหลืองนี่แหละครับนะ สื่อบริการเสพ เมถุนเห็นว่าแล่นขึ้นรถแทบบ่ท่านนะครับนะเอาอยู่ประเทศต่างประเทศดีกว่าครับ ถึงมันจะคนละประเทศกันน่าจะ บ่เสี่ยงทำประเทศตัวเองนะครับนะกฎหมายไทยมันบังคับใช้ แบบบังคับใช้แบบ เคร่งครัดแบบดีนะครับนะ ประเทศเพื่อนบ้านบางประเทศบางประเทศอาจจะ อารมณ์อร่วยอาจจะบังคับใช้บ่เต็มที่นะครับแต่ผมใช้คำว่าบางประเทศนะครับ ส่วนประเทศไทยเฮาเนี่ยก็ จะเลื่อนแล้วนะครับเนาะอีกอย่างนึงโซเชียลมันก็เสรีครับ ขอแต่ว่าเป็นข่าวดัง ผู้ใดทำผิดนี่บ่รอดนะครับเนาะ มันเป็นกระแสแล้วมันดังแล้วตำรวจเขาก็ทำงานครับเจ้าหน้าที่บ้านเมืองก็ทำงานนะครับนะ ดังนั้นจีบสาวก็ระมัดระวังนะครับบ่ว่าจีบสาวในไทยหรือในต่างประเทศ จีบสาวออนไลน์นะครับระวังตั้งแต่ อายุ สาวๆนะครับ มันจะผิดกฎหมายนะครับถ้าต่ำก็สิบแปด ระวังการโอนเงินนะครับนะระวังการวิดีโอคอลมันบ่ตรงปกนะครับ หลายๆอย่างนะครับเนาะ เห็นสาวเปิดใจทุกคน ได้เงินทุกคน ได้ทรัพย์สินสิ่งของทุกคน ได้น้อยได้หลายแตกต่างกันไป แล้วตัวหนุ่มไทยคนนั้นจะ support นะครับนะ บางคนเปิดใจสองรอบสามรอบ นะครับ บางคนก็ถามเฮฟวี่เขาเปิดใจยังหลายรอบแต่อ้าว หนุ่มคนแรกคนที่สองอาจจะเบิดนะครับอาจจะเลิกล่าโดยบ่เข้าใจกันนะครับนะอาจจะ support บ่ดี อาจจะตกลงกันแบบว่า เฮ็ดบ่ได้ตามสัญญานะครับ เขาก็เปิดใจใหม่เพื่อไว้ เพื่อมี หนุ่มคนใดที่เขาไปติดกับเขานั่นแหละครับเนาะ นะครับ ถ้าเปิดบางคนว่าอ้าวเฮฟวี่เขาเปิดใจ คือว่าเอาผัวจากเสียเปิดใจรอบแรกรอบสองรอบสามโอ้ย เขาบอกผู้เฒ่านะครับ ถามผมคนไปฮอดไปถึง ประเทศเขาเนี่ยครับผมไปเดือนนี้สามทีเทื่อแล้วครับนะ ผมไปเบิ่งหมู่บ้านสาวเปิดใจเนี่ยไปเบิ่งหมู่บ้านสาวบ่เปิดใจเนี่ยนะครับ ไปเบิ่งวัฒนธรรมประเพณีเขาไปงานบุญงานอย่างต่างๆนะครับนะ ดังนั้น รักออนไลน์ หนึ่ง โอนซาซาโอนให้หน่อยๆลงครับ จีบสาวต้องลงทุนอยู่แล้วล่ะครับแต่ว่าจะโอนหน่อยๆโอนพอประมาณนะครับบ่แม่นตูมเดียวตูมเดียว อย่าไปหลงคำหวานเขาทักมาซุมื้อเด้ครับเขาสวัสดีเขา ไล่มาซุมื้อเด้ครับเขาได้เงินเจ้า อ่าลองเจ้าบ่โอนบ่นั่นแม่เขาบอกทันที อ่าบ่ต้องเชื่อผมท่านลองเลยครับ เอาจากประสบการณ์ตรงจากหนุ่มไทยหลายๆคนมามาเล่าสู่ผมฟังแล้วเอาจากประสบการณ์ผมพร้อมนะครับเนาะ สองต้องวิดีโอคอล ให้เขาเห็นหน้าตรงนั้นเลยนะครับบ่ต้องอยากอายนะครับนะ สมัยก่อนเนี่ยสายเหลืองนักบิณฑบาตบ่กล้าวิดีโอคอลย่านว่าเป็นพระ สมัยนี้ก็ผู้เฒ่า ย่านแต่สาวบ่มักคุยแต่เขาย่านว่าอายุหลายนะครับ ถ้าเขาเขารับได้วิดีโอคอลก็คุยเลยครับรับบ่ได้ก็เลิกคุยนะครับ อายุซ้ำนี่เฒ่าซ้ำนี่หน้าตาแบบนี้รับปาได้บ่นะครับนะ พอวิดีโอคอลรับได้เขาเข้าไปทันทีนะครับบ่แม่นบ่เข้าไปเด้ เข้าไปตกลงปุ๊บส่งกันจักเดือนเดือนบอกขอเลย จะแต่งบ่จะขอบ่สิมาเอานะครับนะ ถ้าบ่แต่งเขาบายเบียงก็เลิกนะครับ เลิกเลยครับผมแนะนำแบบนี้ครับ คบไปก็ส่งเสียฟรี ดูใจกันไปก่อนคบกันไปก่อนเนี่ย โอนกันไปก่อนนี่จักมือไหนแหละครับที่เศร้าโอนนะครับนะ เนี่ยเป็นห่วงอยู่ครับสำหรับหนุ่มไทยหรือหนุ่มต่างประเทศ ที่อยู่ประเทศนอกจีบสาวในรายการเปิดใจหรือจีบสาวออนไลน์นี่ ส่งเสียอย่างเดียว บ่เขาว่ามันมาขอบ่แต่งจักเทื่อนะครับ พอล่างานได้สิบมือเขามาปุ๊บผ่านแอด บางช่องหรือแอดหลายๆช่อง เขาไปหาสาว ไปสัญญากันว่าจะเบิดสัญญากันสิเขามาแต่ง เก็บเงินแล้วสิเขามาแต่งแต่ว่าในขณะที่เขามาแต่ง เหลืออีกปีสองปีก็ส่งเดือนละห้าพันส่งเดือนละหมื่นหรือลูกบ่สบายแม่บ่สบายหรือมีงานดองงานแต่งก็ส่งกันอยู่หั่น พอสิเขามาขอมาแต่งโว้ยเขาบ่เอาซ้ำครับ เห็นหนุ่มยุโรปบ่ครับสิมาขอน้องคนหนึ่งน่ะ สร้างบ้านแล้วเป็นหลังน่ะแล้วเรียบร้อย นะครับหนุ่มต่างประเทศหลายๆคนจังหนุ่มอยู่เกาหลี เพื่อนพันธุ์แท้ แฟนพันธุ์แท้สนิทกับผมนี่แหละนิสัยดีโปรไฟล์ดีอายุก็ยังน้อยซ้ำ ฐานะการเงินก็ดีนะครับนะ ส่งสาวคนหนึ่งมา เกือบปีเบิด ห่วยเกือบครึ่งแสนหมดแล้วครับ เพราะสิเขามาเขาห้ามบ่ให้เขานะครับนะเขาบ่ให้เขาไปหาเลย ทุกวันนี้ก็เงียบไปเลยสาวคนนี้ได้โทรศัพท์นำหนุ่มไทย หลายๆคนได้ ห่วยได้เงินทองโอ้หลายครับนะ สาวบ้านพินคนนี้ เงียบไปเลยเพราะว่ายังเงียบไปจังที่ปฏิครับเขาก็แต่งงานไปแล้วเขาแต่งแบบเงียบๆสาวลาวเปิดใจบางคนเนี่ยแต่งดองกับประเทศลาวของเขานั่น บ่มีกระแสให้ได้รู้เห็นเลยครับแค่วางเงินมัดจำไปหาเงินซอยกัน มีมาแล้วสาวคนหนึ่งนะครับนะ ชูว่าเขาเรียกกันเจ็ดหมื่นนี่เขาว่างไว้สองหมื่นอีกห้าหมื่นเขาติดไว้ ไปนอนฟาดด่ากันแล้วนะครับนะ อยู่กันบ่โดนผู้บ่าวผู้ไทยผู้ชายติดยาติดหยังกันเลิกลากันไปเป็นแม่ฮ้างแต่น้อยบาดนี้ บ่ต้องเชื่อผมหรอกผมบอกหลายๆคลิปผมบอกบ่ต้องเชื่อผมไปฮอดไปถึงเอาเองอันนี้คือผมเรื่องที่ผมบอกผมเจอด้วยตัวเองแล้วครับ ผมเจอปัญหาด้วยตัวเองแล้วนะครับผมรู้เรื่องแล้วนะครับนะ เพราะฉะนั้น สิ่งที่ผมมาบอกนี่ มันเป็นจริง เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะ อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องเชื่อผมไม่ท่านเขาไปเจอไปพ้อด้วยตนเองนะครับ เพราะว่าคนลาวเขานิยมแต่งดองแต่น้อย แล้วก็ให้กันบ่เบิด นะครับบ้างไปเป็นครึ่งนึงนะครับเขาเลยอยู่นำกันก่อนก็ได้นะครับนะ ถามมาเฮฟวี่ไปรู้ผิดประเพณีเขาบ่แบบนี้ผมไม่รู้ผิดว่าผิดนะเขาอยู่นำกันแล้วคู่นึงไปกรีดยางอยู่ทั้งคำมวลพุ่นนะ นี่แหละครับนี่ผมถึงบอกกันในฟังนะครับว่า สูงวัยไทยทั้งหลายแล้วว่าระวังในการจีบสาวนะครับ อย่าโอนหลายนะครับโอนน้อยๆนะครับแต่ว่าจีบสาวต้องลงทุนก็ต้องโอนเยอะแหละครับเนาะ โดยเฉพาะหนุ่มต่างประเทศนะครับ สาวลาวบางคนก็ โอ้คักอีดีครับเนาะ หาเงินจริงๆนะครับเนาะเพราะฉะนั้นฝากไว้นะครับนะรักออนไลน์นี่ ให้เขาไปฮอดไปถึง ไปขอเลยครับนะถ้าเงินบ่พร้อมจะจีบสาวนะครับพร้อมที่ที่ขออย่างเดียวจะจีบสาวลาวในการเปิดใจนี่ ไปคู่เลยเดินเข้าไปปุ๊บจะขอแต่งแล้วบ่มีเงินบ่มีเงินก็พร้อมก็ไปว่าจะขอแต่งแล้วแต่เขาบอกว่ายังไม่พร้อมนี่เรียบร้อยครับเลิกโอนเลิกคบสวัสดีครับ